สวัสดีพี่น้องชาวไทย ชาวลาว ทุกท่านเดือนธันวาคม 2568 สำหรับผู้ที่เกิดปีระกา เป็นเดือนที่มีพลังงานเข้มข้นที่สุดของปี เหมือนเป็นประตูใหญ่ที่คุณต้องเดินผ่านก่อนจะก้าวเข้าสู่ปี 2569 ซึ่งเป็นปีแห่งความมั่นคง ความสำเร็จและการตั้งหลักใหม่อย่างแท้จริง เดือนนี้จึงไม่ใช่เดือนธรรมดา แต่เป็นเดือนแห่งการสรุปบทเรียนทั้งหมดของปีเก่า พร้อมผลักให้คุณตัดสินใจในเรื่องที่ค้างคาใจมานาน ทั้งเรื่องงาน ความรักการเงินสุขภาพ และความสัมพันธ์กับคนรอบตัว เพราะพลังดาวจะจัดฉากให้คุณต้องกล้าหันหลังให้บางเรื่อง และเดินหน้าไปกับสิ่งที่คู่ควรกับคุณจริงๆผู้ที่เกิดปีระกามักเป็นคนเด็ดขาด จริงจัง มีความสามารถในการมองภาพใหญ่ของชีวิต แต่มักโดนทดสอบเรื่อง ใจ และความอดทน อยู่เสมอ ปี 2568 ที่ผ่านมาเป็นปีที่คุณล้มลุกคลุกคลาน ไม่น้อย เจอทั้งความไม่แน่นอนเหนื่อยใจ กับคนบางประเภท ถูกความคาดหวังของตัวเองกดทับจนรู้สึกอ่อนแรง แต่คุณก็ผ่านมาได้ทั้งหมด และในเดือนสุดท้ายของปีนี้ โชคชะตาจะเริ่มตอบแทนความพยายามของคุณอย่างช้าๆ แต่มั่นคง กลางเดือนนี้พลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงจะเริ่มเข้มข้นขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องงานคุณจะเหมือนคนที่อยู่บนสี่แยกชีวิตต้องเลือกว่าควรเดินต่อในเส้นทางเดิม หรือเปลี่ยนไปสู่เส้นทางใหม่ หลายคนจะรู้สึกว่า งานเดิมไม่ได้ตอบโจทย์อีกต่อไป แต่ยังกลัวที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ ซึ่งเป็นเรื่องปกติ เพราะดาวการงานของคุณกำลังย้ายตำแหน่งไปสู่ภพที่ทำให้คุณคิดมากกว่าปกติ แต่ขณะเดียวกันก็ให้สัญญาณชัดเจนว่า หากคุณกล้าก้าวเท้าแรกสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าจะดีกว่าสิ่งที่คุณยืนอยู่ตอนนี้อย่างแน่นอน ทางด้านการเงินเดือนนี้ดาวโชคลาภเริ่มเปิดทาง เงินที่ค่อนข้างฝืดหรือมีค่าใช้จ่ายแอบโผล่มาตลอดทั้งปีจะเริ่มคลายตัว หากคุณมีคดีความเรื่องเอกสารเงินติดขัด หรือเงินที่ยืมคนไว้ก็มีโอกาสจัดการได้ลงตัวขึ้นมากความโชคดีคือจะมีเงินเข้ามาจากงานเสริม การค้าขาย ของที่คิดว่าไม่มีค่าอาจกลายเป็นของที่ขายได้ราคาดีอย่างคาดไม่ถึง แต่สิ่งที่คุณต้องระวังคือการใช้เงินแก้ความเครียด อย่าซื้อของปลอบใจตัวเองบ่อยเกินไป เพราะเดือนมกราคมจะมีค่าใช้จ่ายที่ต้องเตรียมไว้ล่วงหน้า ส่วนเรื่องความรักเดือนนี้เป็นเดือนที่ชัดเจนขึ้นมาก คนโสดปีระกาจะสังเกตได้ว่ามีคนเข้ามาสนใจมากกว่าปกติ หรือมีเพื่อนเก่าติดต่อกลับมาอย่างประหลาดใจ แต่ต้องระวังคนที่เข้ามาเพียงเพราะเหงาหรือหวังผลอะไรบางอย่าง ควรสังเกตพฤติกรรมไม่ใช่แค่คำพูด สำหรับคนมีคู่เดือนนี้เป็นช่วงปรับความเข้าใจกันอย่างลึกซึ้ง ทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นกว่าที่ผ่านมา หรือบางคู่ที่อึดอัดใจมานานก็จะตัดสินใจครั้งสำคัญ ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของพลังการเปลี่ยนแปลงในเดือนสุดท้ายของปี สุขภาพของคุณจะดีขึ้นจากเดิมความเครียดที่เคยสะสมจะค่อยๆคลาย หากคุณตั้งใจออกกำลังกาย หรือเริ่มแนวทางดูแลสุขภาพใหม่ๆ เดือนนี้จะเริ่มเห็นผลทันทีสิ่งสำคัญคืออย่าโหมงานหนักจนเกินไป เพราะเดือนนี้มีแนวโน้มเหนื่อยง่ายกว่าปกติ โดยเฉพาะคนที่ต้องเดินทางบ่อย หรือทำงานกับกลุ่มคนจำนวนมาก ภาพรวมของเดือนธันวาคมเหมือนการล้างพลังงานเก่าๆ เพื่อเตรียมตัวต้อนรับปีใหม่ที่มั่นคงกว่าเดิม และในขณะที่คุณก้าวผ่านเดือนนี้ คุณจะรู้สึกได้ว่าใจคุณกลับมามั่นคงขึ้น ความสับสนเริ่มลดลงความตั้งใจ แน่วแน่ขึ้น และสิ่งที่คุณอยากเริ่มต้นในปี 2569 จะเริ่มเห็นภาพชัดเจนขึ้นทุกวัน เมื่อต้นเดือนผ่านไปความเปลี่ยนแปลงจะเริ่มชัดเจนขึ้น โดยเฉพาะเรื่องงานและความสัมพันธ์ ดาวแห่งการตัดสินใจจะโคจรมาส่งผลโดยตรง ทำให้คุณรู้สึกเหมือนต้อง เลือก อยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นการเลือกว่าคนไหนควรอยู่ในชีวิตต่อ เลือกงานเลือกเส้นทางเลือกโอกาส หรือกระทั่งเลือกตัวตนใหม่ที่อยากเป็น หลายคนจะรู้สึกเหมือนถูกบังคับให้โตขึ้นอีกขั้น แม้ไม่ได้อยากโต แต่โชคชะตาก็ผลักคุณไปยังจุดที่จำเป็นต้องเติบโต ในเรื่องงานคนปีระกาจะเริ่มเห็นสัญญาณบางอย่าง เช่น งานบางส่วนที่เคยทำให้คุณลำบาก เริ่มถูกตัดออก ผู้ใหญ่หรือหัวหน้าเริ่มมองเห็นความสามารถของคุณมากขึ้น หรือมีโครงการใหม่ที่ท้าทายเข้ามาให้คุณรับผิดชอบ การปรับตำแหน่งเล็กๆ หรือการมอบหมายงานสำคัญจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ แต่สิ่งที่ท้าทายคือคุณต้องพิสูจน์ตัวเองให้มากขึ้นเป็น2เท่า เพราะเดือนนี้เป็นเดือนที่ทุกคนจับตาคุณ และประเมินคุณอยู่ตลอดเวลา ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ อาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ดังนั้น ต้องรอบคอบเป็นพิเศษบางคน มีแนวโน้มลาออกเปลี่ยนงานเดินหน้าโปรเจกต์ของตัวเอง หรือเริ่มธุรกิจเล็กๆที่คิดมานาน เดือนนี้เป็นเดือนที่เหมาะที่สุดในการวางแผนและเริ่มก้าวแรก เพราะดวงงานของคุณกำลังจะเปิดเต็มที่ในปีหน้า ความสำเร็จที่รออยู่ไม่ใช่อะไรที่ได้มาง่ายๆ แต่ถ้าคุณเริ่มต้นในเดือนนี้ ทุกอย่างจะราบรื่นกว่าเริ่มปีหน้าอย่างมาก ด้านการเงินการไหลเวียนของเงินจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะเงินจากงานเสริมการค้าขาย หรือการลงทุนเล็กๆ แต่ระวังการใช้เงินกับของฟุ่มเฟือย ความอยากที่มากขึ้นอาจทำให้คุณเผลอใช้มากกว่าปกติ เพราะระดับความเครียดของเดือนนี้ทำให้คุณอยากปลอบใจตัวเอง ดังนั้นต้องเตือนตัวเองไว้ว่า เดือนนี้เป็นเดือนเก็บเงิน ไม่ใช่เดือนใช้เงิน แต่ข่าวดีคือคุณมีเกณฑ์ได้รับของขวัญ เงินช่วยเหลือ หรือโบนัสเล็กๆ จากคนรอบตัว หรือจากงานที่ไม่คาดคิดมาก่อน ด้านความรักคนโสดปีระกาเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้น คุณจะเริ่มรู้ว่าตัวเองต้องการใครแบบไหน และพร้อมเปิดใจมากกว่าเดิม แต่ต้องระวังคนที่เข้ามาด้วยพลังงานไม่จริงใจ โดยเฉพาะคนที่กลับมาจากอดีตควรสังเกตความสม่ำเสมอของเขา เพราะเดือนนี้ใครหลายคนเหงา เขาจึงอาจเข้ามาหาคุณเพียงเพราะความว่างเปล่าของตัวเอง ไม่ใช่ความรักจริงๆ ส่วนคนมีคู่เดือนนี้เป็นเดือนของการปรับสมดุล บางคู่จะคุยกันถึงอนาคตเรื่องการเงิน การสร้างความมั่นคง หรือการย้ายที่ทำงาน หากคุณทั้งสองต่างช่วยสนับสนุนกัน เดือนหน้าและปีหน้า ความสัมพันธ์จะมั่นคงยิ่งกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด สุขภาพของคนปีระกาดีขึ้นในหลายด้าน แต่ให้ระวังความเหนื่อยล้า สะสม ปวดหลังปวดไหล่หรือการนอนไม่พอ เพราะเดือนนี้งานค่อนข้างหนัก ความคิดวุ่นวายและความกดดันสูง ทำให้ร่างกายต้องการการพักฟื้นมากกว่าปกติ การดื่มน้ำมากขึ้นออกกำลังกาย เบาๆ และจัดการเวลานอนให้ดีเป็นสิ่งจำเป็น เพราะเดือนนี้ดาวสุขภาพเตือนว่าอย่าประมาทเรื่องร่างกายเด็ดขาด เดือนธันวาคมในช่วงตอนนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่เหมือนการขึ้นเขา แม้เหนื่อย แต่ยอดเขาอยู่ใกล้มาก และเมื่อถึงจุดสูงสุด คุณจะเห็นทุกอย่างชัดเจนมากกว่าที่เคยเห็นมาตลอดทั้งปี สิ่งที่ต้องทำคือเดินหน้าต่อไป ไม่หยุดไม่ลังเล และไม่ย้อนกลับไปหาสิ่งที่ทำคุณเจ็บปวดอีก ช่วงกลางถึงปลายเดือนพลังงานของดาวสื่อสารดาวโชคชะตา และดาวการงานโคจรเข้ามาในภพที่ส่งผลกับคุณอย่างชัดเจน ทำให้เรื่องที่เคยเป็นปัญหาคาใจยาวนานเริ่มคลี่คลาย ความจริงที่ถูกปิดไว้เริ่มเปิดออก คนที่เคยปิดบังเจ้ามือตีสนิทเพื่อหวังผล หรือคนที่แอบนินทาคุณลับหลังอาจเผยธาตุแท้ ทำให้คุณรู้สึกโล่งใจมากกว่าเสียใจ เพราะมันทำให้คุณรู้ว่าใครคือมิตรแท้ และใครคือภาระที่คุณควรวางลง ในด้านงานปลายเดือนจะเป็นช่วงที่งานเยอะมาก แต่ผลลัพธ์ดีมากเช่นกันงานหลายชิ้นที่เคยติดขัดจะได้รับความช่วยเหลือ มีทีมงานดีๆเข้ามาช่วย มีคนสนับสนุนแบบไม่คาดฝันบางคนจะได้รับคำชื่นชมจากผู้ใหญ่ หรือมีคนพูดถึงผลงานของคุณในที่ประชุมใหญ่แบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน สิ่งนี้จะเป็นเหมือนของขวัญส่งท้ายปีที่ทำให้คุณมั่นใจในตัวเองมากขึ้น บางคนมีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่งได้รับมอบหมายงานที่ใหญ่ขึ้น หรือมีผู้ใหญ่เล่นบท ไฟเขียว ให้คุณเดินหน้าโปรเจกต์ใหม่ที่คุณอยากทำมานาน แต่ที่น่าสนใจที่สุด คือคุณจะเริ่มสังเกตว่ามีคนบางคนรู้สึกกลัวในความสามารถของคุณ และอาจจะพยายามสกัดคุณแบบเนียนๆ แต่คุณไม่ต้องกังวล เพราะโชคชะตาไม่อนุญาตให้คนแบบนี้ขวางคุณได้อีกต่อไป ทางด้านการเงินรายได้เริ่มดีขึ้นแบบมั่นคงเงินเข้ามาหลายทางทั้งเงินงานหลักงานเสริม หรือรายได้พิเศษจากสิ่งที่คุณไม่คาดคิด เช่น การขายของการค้าขายออนไลน์การปล่อยเช่า หรือการได้เงินคืนจากคนที่เคยติดไว้ เงินเคลียร์เงินเคลม หรือเงินที่รออนุมัติมานาน ก็มีโอกาสผ่านสำเร็จในช่วงนี้ แต่ให้ระวังการใช้เงินซื้อของราคาสูง โดยไม่ได้วางแผน ควรคิดเสมอว่าเดือนหน้าเป็นเดือนของการตั้งต้นใหม่ ควรเก็บเงินไว้สร้างความมั่นคงในอนาคต ความรักในช่วงนี้จะมีพลังงานที่ชัดเจนมาก คนโสดจะมีคนเข้ามาแบบจริงใจ และเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย และเหมือนคุณสามารถไว้ใจเขาได้ต่างจากคนก่อนก่อนที่เข้ามาแบบหวังผลคนปีระกามักเลือกคู่ด้วยหัวใจ และเหตุผลควบคู่กันช่วงนี้จึงเป็นช่วงที่คุณมองเห็นความตั้งใจของอีกฝ่ายชัดเจนขึ้น หากเขามาดีและตั้งใจจริงคุณจะรู้สึกได้ทันทีส่วนคนมีคู่เดือนนี้จะเข้าใจกันมากขึ้นลดการทะเลาะและเริ่มมองอนาคตร่วมกันอย่างจริงจัง เช่นการแต่งงานการย้ายบ้านการเก็บเงินร่วมกันหรือการสร้างธุรกิจเล็กๆด้วยกัน สุขภาพของคุณยังคงดีขึ้นเรื่อยๆแต่ให้ระวังการพักผ่อนไม่เพียงพอ เพราะปลายเดือนงานเยอะมากควรหาเวลาอยู่กับธรรมชาติบ้างหรือทำกิจกรรมที่ช่วยให้ใจสงบเช่นการทำสมาธิเดินช้าๆก่อนนอน หยุดจ้องหน้าจอเป็นเวลานานร่างกายคุณจะตอบแทนคุณอย่างชัดเจนในเดือนมกราคมช่วงปลายเดือนธันวาคมพลังงานเริ่มนิ่งขึ้นและทุกอย่างจะเริ่มเข้าที่เข้าทางเหมือนฟ้าเปิดทางอนาคตของคุณไว้ให้แล้ว ผู้ที่เกิดปีระกาจะรู้สึกถึงความโล่งใจ ความมั่นใจและความชัดเจนในเส้นทางชีวิตมากขึ้นเรื่องที่เคยทำให้กังวลคลายลงเรื่องที่เคยติดขัดเริ่มเดินหน้า เรื่องที่เคยคิดว่าเป็นปัญหาใหญ่กลับกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยอย่างไม่น่าเชื่อเรื่องงานยังคงเด่นมากโดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนคุณจะได้รับคำชมคำยอมรับ หรือผลลัพธ์ของงานที่คุณทำในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเริ่มส่งผลอย่างโดดเด่นมีโอกาสได้ลงชื่อในสัญญาสำคัญหรือได้รับโอกาสพิเศษที่ทำให้คุณก้าวหน้าขึ้นไปอีกขั้น สิ่งที่น่าสนใจคือบางคนจะเริ่มได้รับสัญญาณจากจักรวาลเช่นความบังเอิญบางอย่างคนใหม่ที่เข้ามาหรือเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้ว่าทางที่คุณเลือกนั้นถูกต้องจริงๆด้านการเงินความมั่นคงเริ่มเด่นชัด คุณเริ่มวางแผนหรือจัดระบบการเงินของตัวเองได้ดีขึ้นกว่าเดิมมากคุณจะรู้สึกได้ว่าชีวิตเริ่มควบคุมได้ไม่เหมือนช่วงก่อนหน้าที่รู้สึกว่าทุกอย่างลื่นมือไปหมดรายได้พิเศษยังคงเข้ามาเรื่อยๆและบางคนจะได้ลาภแบบไม่คาดฝันเช่นได้รับของขวัญได้โบนัสหรือได้เงินจากเรื่องที่ปิดไม่ลงมานานแต่อย่าลืมเก็บเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับปีหน้าเพราะปีหน้าเป็นปีที่คุณควรลงทุน มีเกณฑ์ได้ทรัพย์ก้อนหรือสร้างฐานะในระดับที่ไม่เคยคิดมาก่อน ด้านความรักปลายเดือนเต็มไปด้วยความอบอุ่น คนโสดมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์แบบจริงจัง กับคนที่เข้ามาก่อนหน้านี้ เขาจะเป็นคนที่ค่อยๆ ทำให้คุณรู้สึกสบายใจ เป็นที่พึ่งได้ และไม่ทำให้คุณเหนื่อยเหมือนอดีตที่ผ่านมา ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์มั่นคงมากขึ้น มีการวางแผนอนาคตการซื้อของเข้าบ้าน การเริ่มต้นเก็บเงินร่วมกัน หรือการวางแผนสำหรับปีหน้าบางคู่ มีเกณฑ์มั่นหมายแต่งงานย้ายบ้าน หรือสร้างครอบครัวใหม่สุขภาพยังดี แต่ให้ระวังความเหนื่อยจากงานเยอะ ความวุ่นวายและการเดินทางที่มากกว่าปกติ หากคุณเลือกดูแลร่างกายในเดือนนี้ ปีหน้าคุณจะฟื้นตัวเร็วขึ้น และมีพลังในการเริ่มต้นสิ่งใหม่มากขึ้น ช่วง 3 วันสุดท้ายของเดือนธันวาคม เป็นช่วงที่พลังงานของจักรวาลเริ่มเข้าสู่จุดสูงสุด และปีระกาจะสัมผัสได้อย่างชัดเจน ถึงความเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ คุณจะรู้สึกเหมือนปล่อยวางสิ่งที่เคยเป็นภาระมานานอย่างไม่รู้ตัว ความคิดเริ่มนิ่งมีความมั่นใจเพิ่มขึ้น และมองเห็นเส้นทางชีวิตในปีหน้าได้ชัดเจนมากขึ้น เรื่องงานในปีหน้าเป็นปีที่คุณจะเริ่มต้นเส้นทางใหม่อย่างมั่นคง อาจเป็นตำแหน่งใหม่งานใหม่ธุรกิจใหม่ หรือการทำงานในสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างสิ้นเชิง คุณได้บทเรียนมามากพอ และจักรวาลกำลังตอบแทนความพยายามของคุณอย่างยุติธรรม เมื่อคุณก้าวข้ามปีนี้ไป ทุกความเหนื่อยที่สะสมมาตลอดปี จะกลายเป็นพลังส่งให้คุณประสบความสำเร็จ การเงินปีหน้าจะมั่นคงมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เดือนธันวาคมเป็นเหมือนการจัดบ้านทางการเงินครั้งใหญ่ คุณเริ่มคุมรายจ่ายได้ดีขึ้น วางแผนเก็บเงินเก็บหอมรอมริบ และมีโอกาสได้เงินก้อนในช่วงต้นปีหน้า หรือเข้าสู่รอบการลงทุนใหม่ที่ให้ผลตอบแทนดี สำหรับหลายคนปีหน้าเป็นปีที่เริ่มมีฐานะชัดเจนขึ้น มีเงินเก็บจริงจัง มีทรัพย์สิน หรือได้ผลตอบแทนจากการลงทุนที่ทำไว้ ด้านความรักดาวคู่ครองปีหน้าของคนปีระกาเปิดกว้างมาก คนโสดมีโอกาสพบรักจริงคนที่ตั้งใจดี และเข้ากับคุณได้ในแทบทุกเรื่อง ปลายปีนี้เป็นช่วง เคลียร์ใจ เพื่อเปิดทางให้คนที่คู่ควรเข้ามา ส่วนคนมีคู่ปีหน้าจะเป็นปีของการสร้างความมั่นคงร่วมกันเหมือนการย้ายสู่บ้านหลังใหม่ของความสัมพันธ์ ความห่วงใยเพิ่มขึ้นความผูกพันลึกขึ้น และมีโอกาสเริ่มต้นสร้างครอบครัวหรือวางแผนอนาคตระยะยาวร่วมกัน ด้านสุขภาพปีหน้าเป็นปีที่คุณควรดูแลตัวเองอย่างต่อเนื่อง เดือนธันวาคมนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี เพราะคุณเริ่มเข้าใจสัญญาณของร่างกายตัวเองมากขึ้น หากคุณเลือกเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมบางอย่าง เช่น การนอนการกินการออกกำลังกาย คุณจะเห็นผลชัดเจนภายใน 3 เดือนแรกของปีใหม่ เมื่อก้าวเข้าสู่ปี 2569 พลังงานชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปสู่ความมั่นคงอย่างแท้จริง ทุกสิ่งที่คุณอดทนมาในปี 2568 จะเริ่มให้ผลลัพธ์ ความสำเร็จที่รออยู่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเรื่องของความพยายามที่คุณสร้างมาเอง เดือนธันวาคมนี้จึงเป็นเดือนที่คุณควรตั้งใจปิดฉากปีเก่าอย่างเรียบง่าย แต่มั่นคงพร้อมเปิดประตูต้อนรับปีใหม่ด้วยหัวใจที่แข็งแรงกว่าเดิม